ข่าวภาคเที่ยงของช่อง 3 ออกอากาศสดได้เป็นวันแรกเมื่อบ่ายโมง 45 นาทีซึ่งเลยเวลาปกติของข่าวภาคเที่ยงมากว่า 2 ชั่วโมงภายหลังต้องหยุดออกอากาศมานานเกือบ 2 วันจากการถูกผู้ชุมนุมบุกเผาอาคาร ชั้นหนึ่งของอาคารฝ่ายข่าวเสียหายจากการถูกทุบและเผาบานกระจกแตกเกือบทั้งหมดพื้นเจิ่งนองและเต็มไปด้วยเศษกระจกโต๊ะเก้าอี้พังระเนระนาดผนังอาคารมีรอยเขม่ากินเป็นแนวยาว ชั้น 6 ซึ่งเป็นสำนักงานฝ่ายข่าวมีรอยกระสุนปืน 5 รูโดยเฉพาะห้องทำงานของทีมข่าว 3 มิติกระจกด้านข้างและด้านหลังโต๊ะทำงานของนายกิติสิงหาปัตย์ผู้ประกาศข่าวถูกยิงถึง 3 รู นายกิติเล่าว่าช่วงเกิดเหตุเขากับทีมงานอีกคนรีบวิ่งลงไปชั้นล่างจึงปลอดภัยจากคมกระสุน ส่วนที่ชั้น 12 ซึ่งเป็นฝ่ายออกอากาศข่าวมีรอยกระสุนปืน 1 รู กรุณาบัวคำศรีผู้ประกาศข่าวเล่าว่าขณะประกาศข่าวคืบหน้าการชุมนุมควันไฟที่ลุกไหม้ชั้น 1ลอยฟุ้งมาถึงชั้น 12 จึงต้องหยุดอ่านข่าวและหนีลงทางบันไดหนีไฟ ผู้บริหารฝ่ายข่าวช่อง 3 บอกว่าวันนี้ยังออกอากาศรายการข่าวในทุกภาคได้ไม่สมบูรณ์แต่คาดว่าจะสามารถออกอากาศได้ตามผังในวันจันทร์ดังนั้นระหว่างนี้จึงจะนำเทปรายการเก่ามาฉายไปพลางก่อน
นะครับมี2โปรแกรมที่จะรันตามปกติก็คือข่าวเย็นนะครับแล้วก็3มิติ นะครับ3มิติโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีข่าวเย็นกับ3มิติเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะยังไม่พร้อมนะครับยังไม่พร้อมนะครับแต่วันจันทร์ก็จะพร้อมนะครับวันจันทร์ รายการจะรันตามปกติตั้งแต่6 โมงเป็นต้นไป6 โมงเช้านะครับ
สมาคมสื่อ 4 สมาคมเดินทางมาให้กำลังใจผู้บริหารและพนักงานช่อง 3 และดูการออกอากาศสดครั้งแรก นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยให้สัมภาษณ์ว่าผู้ชุมนุมอาจไม่พอใจการนำเสนอข่าวของสื่อจึงบุกมาเผาและสื่อมวลชนมักถูกตำหนิจากคู่ขัดแย้งทางการเมืองอยู่แล้ว
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่สื่อรายงาน แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะมากระทำการที่รุนแรงขนาดนี้นะครับจะเลือก ตำหนิติติง ว่ากล่าวหรือว่า ไม่รับสื่อนั้นปฏิเสธสื่อนั้นไปเลยก็เป็นวิธีที่ทำได้นะครับเราไม่ได้บอกว่าสื่อเนี่ย รายงานได้อย่างถูกต้องทั้งหมดด้วยข้อจำกัดด้วยข้อจำกัดด้วยอะไรหลายๆอย่างอาจจะทำให้สื่อทำอย่างนั้นไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ไม่ได้ทำให้อุปกรณ์เครื่องมือการผลิตและออกอากาศพังเสียหายนอกจากตัวอาคารสำนักงานแต่เพื่อความปลอดภัยและเมื่อผ่านพ้นบรรยากาศของความรุนแรงไปแล้วพนักงานหลายคนเริ่มกลับมาทำงาน นักวิชาการด้านสื่อสารมวลชนเห็นว่าการบุกเผาอาคารช่อง 3 อาจเกิดจากผู้ชุมนุมไม่พอใจการเสนอข่าวของสื่อกระแสหลักเพียงแต่พื้นที่ชุมนุมย่านบ่อนไก่อยู่ใกล้ช่อง 3 มากที่สุดจึงตกเป็นเป้าหมาย นอกจากช่อง 3 ยังมีสื่ออีกหลายสำนักที่ตกเป็นเป้าหมายความรุนแรงทั้งสื่อโทรทัศน์ในต่างจังหวัดสื่อสิ่งพิมพ์และการทำงานของนักข่าวในภาคสนามไม่นับรวมนักข่าวต่างประเทศที่เสียชีวิตระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ สันติวิธีพรหมุตสำนักข่าวไทยรายงาน